นั่นนั่นเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วคันที่สองเอาแล้ว โดนแล้วโดนแล้ว ปลากดเล็ก แอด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 เลยเนี่ย ลงไปกินเลย นั่น โดนแล้วเห็นไหม ปลาขยงน่ะเนี่ย ครับ วันนี้นะเก่งกับพามาออกหมายอีกแล้ว หมายก็ เป็นหมายแม่น้ำมูล แต่ วันนี้มาตีไม่ใช่นาดินนะ มาตีเป็นเหยื่อไส้เดือน เบ็ด วันนี้เรามาทดลองเบ็ด เบ็ดไอ้ที่กำลังเป็นกระแสน่ะเนาะ คงจะรู้กันเนาะเบ็ดอะไรนะ <laughs> นี่เลย เบ็ด พลิกอัตโนมัติ ตีไปแล้วสี่คัน แต่ก็มีกินบางเอาแหละเพราะว่าเหยื่อไส้เดือนบางทีลง ถ้าถูกจุดปลามันกินเร็วมาก เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงวันนี้แต่ไม่มีเวลาแค่แป๊บเดียว ไส้เดือนตกแค่สักสองชั่วโมงนี่ก็โอเคแล้วพอถ้าลงปุ๊บมันจะกินเลยไงเหยื่อไส้เดือนน่ะ เบ็ดก็ นี่เลย ตะเกียงก็จะเกี่ยวเลย อันนี้เป็น เบอร์เก้าอะ เกาะพันเลยแหละ เหยื่อไส้เดือนถ้าถ้าคือถ้ามันลงปุ๊บถ้ามันจุกถูกจุดปลามันกินเลยไส้เดือนมันไวมาก นี่ แบบนี้เลย โอ้ ร้อน <laughs> ขนาดนั่งอยู่ในร่มอ่ะนักเก่งยังร้อนเลยน่ะ น่ะ ไส้เดือนน่ะข้อเสียของมันน่ะคือถ้าตีไปแล้ว สักห้านาทีสิบนาทีปลาไม่กินน่ะ มันมันมันจะยากกินมากเลยนะ แต่ถ้ากินตีลงปุ๊บ มันกินเลย หมายดีครับ ถ้าถ้าถึงหนาที่ว่าปลาสอยมันกินน่ะเดี๋ยวจะมีคนมาตกเต็มเลยด้านโน้นก็มีนู่นด้านโน้นต้นไม้ ด้านนู้นไกลๆนู่น คือมันจะเป็นหมายแบบพวกชาวบ้าน เข้ามาตกแบบว่า ตกปลาสอยพวกปลากระมังพวกนี้น่ะ เดี๋ยวนี้น่ะเก่งเอามาลองเบ็ดเฉยๆว่าเบ็ดไอ้พลิกอัตโนมัติน่ะ ลองมาตีเหยื่อไส้เดือนน่ะมันจะติดดีไหม นั่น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 เห็นไหมเห็นไหม คันแรกคันแรก โอ้ย ไม่อยู่ โดนไหม มันละ <laughs> ปลาขยง เนี่ย คือนักเก่งก็อยากจะให้เห็นนะว่ามันมันติดแบบในคลิปไหมที่ว่าเห็นไหมเวลามันดูดปุ๊บปุ๊บแล้วขอมันพลิกปุ๊บมันจะติดด้านล่างปาก จริงๆติดด้านล่างจริงๆดูดอะ เดี๋ยวจะลูดเหยื่อขึ้นไปให้ดูได้ เนี่ย เนี่ยขอมันติดอยู่ด้านล่างเห็นไหม เนี่ย เยี่ยม คันที่สองมีเหรียญแล้วนะไม่รู้จะติดไหมนานๆแล้วว่าติดแล้วเนี่ยดูไป โอ้ย ติดจริงๆ คมไม่คมดูเอานะ ปลาไม่ได้กินเบ็ดนะนี่ เกี่ยวคังนะนี่นะดูอะแค่เขามาโฉบเหยื่อนะนี่แต่เบ็ดมันก็คม พอตอนนักเก่งเตาะดูอะคม ใช้ได้เลย มันมีปลาหลินอยู่คันหนึ่งนะคันแรกเลยเนี่ยนี่คันเนี้ย นี่นี่คันเนี้ย นี่นี่คันนี้เลยเนี่ย ไม่รู้มันติดยังนะ แต่เก่งเห็นมันเล่นอยู่นะ สงสัยปลาลากไปติด ขาด สงสัยปลาลากไปติดอย่าติดไม้ปะ ตอนที่ว่าละเก่งบอกว่ามันเล่นใช่ไหมยึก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  ขาดเลย แต่เก่งอ่ะลองเปลี่ยนมุมตี ตี ริมพักโป่งพักตบ สองคันแล้วก็ตี มุมกว้างนู้นเลย อีกสองคัน คือปลามันอยู่ทั่วไปเนาะมันก็พูดยาก หมายมันกว้าง เพราะว่า มันมีหมายรองแคบอยู่นะแต่นะเก่งไม่ได้ไปเพราะว่า มันเข้ายาก มันห่างไกลคนดา มาแล้ว อุปสรรค ลมลมมันพัดมาด้านนี้ใช่ไหมล่ะพัดมาด้านนี้ปุ๊บ กอนี่มาเลยพักตบกอใหญ่นี่โอ้ถ้าลอยมาหาเบสเนี่ยเลยเนี่ย เนี่ยมันจะลอยมาหาเบสในเก่งนี่แหละเนี่ย นู่นเบสอยู่นู่น ก็หมายมูลเนี่ย คงจะพอแค่นี้แล้วเนาะเดี๋ยวเราย้ายหมายดีกว่าเดี๋ยวเราเก่งลองไป ไปตกหมายปลานิลดีกว่า เอาอยู่ในเดือนนี้แหละ แต่ไม่รู้ว่าปลามันจะเข่าไหมนะ หมายปลานิลน่ะ เพราะว่าช่วงนี้มันช่วงหนาฝนเนาะ พอมันเริ่มหน้ามันเริ่มขึ้นฝนตกเนี่ยปลานิลมันไม่ค่อยกินเหยื่อน่ะ เดี๋ยวไปเจอกัน อยู่หมายปลานิลเลยเดี๋ยวนักเก่งเก็บเบ็ดเก็บอะไรก็ไปเจอกันอีกทีหนึ่งคือหมายปลานิล ครับ ตอนนี้นะเก่งก็ มาถึงหมาย ไอ้ปลานิลเรียบร้อยแล้ว แต่ไม่รู้มันจะกินไหมนะครับ แล้วเบ็ดก็ลงเรียบร้อยแล้ว สี่คันเหมือนเดิม <laughs> มันจะมีคน ตีเหยื่อลำอยู่ด้านนู้น เดี๋ยวเราตีเหยื่อไส้เดือน เรารุ่นปลาหลากหลายเนาะเดี๋ยวมารุ่นกัน เมื่อกี้นี่ ดึงไอ้คันที่นะเก่งตีไปเมื่อกี้นี่ไม่คันเกือบตกน้ำแหละทั้งปลาอะไรกินไม่รู้ ไม่ติด ไม่รู้ว่าปลาอะไรกิน เก่งไม่ได้เปิดเบรกไว้ไง เดี๋ยวเดี๋ยวมาลุ้นกันอีก มันเล่นอีกคันหนึ่งแต่มันกินอีกคันหนึ่งไง มันอยู่ร้อนนี่แหละเดี๋ยวมันโดนแน่ แบตนักเก่งก็จะหมดแล้วตอนนี้ ปลายังไม่กินเลยครับ ตั้งแต่มีดึงคันเกือบตกน้ำ ยังไม่มีปลากินสักตัวเลย มีปลาเหล็นอีกแล้วมีปลาเหล็นอีกแล้ว คันที่สองเมื่อกี้นี่ โอเคครับ คลิปนี้ก็ หลังจากที่ย้ายหมายมานะปลาไม่เอาเลย มีกินอยู่ข้างหนึ่งเหยื่อไส้เดือน พอเวลาก็ มาหลายชั่วโมงแล้วเนาะแต่เก่งว่าจะตกสองชั่วโมงนี่ก็สามโมงกว่าจะสี่โมงละ คลิปนี้เอาแค่นี้ครับเพราะว่าคงไม่ได้ปลาหรอกเดี๋ยวนักเก่งจากเก็บเบ็ด เดี๋ยวมันจะถึงเวลาไปรับลูกละ โอเคครับสวัสดีครับ